อ๋อโอเคครับ
เอ่อ
จากวัดจี
สวัสดีครับ
ปะผมอยากเห็นชาวบ้านเขาทำงานกันนะพี่ปะ
ครับผม ไป ไปหาคุณโซล่าก่อนเลยอันดับแรก
พาไปฟัง พาโอเคพาพี่ตัวไปหย่อนเฮ้ยผมไปคันไหนวะ
โอเครับทราบ
ฮัลโหลนี
คันนี้ เราไปคันยีราฟ
่ เปาครับ
มาคันยีราฟก็ได้มา
เขา เขา ไปไหนกันก็ไม่รู้น่ะ
แย่เลย แย่ แย่ลูยีราฟ
ครับ
เย็ดแค่อุ้ย คือดี
ไม่ตอนนี้
ยีราฟ
เย็ดแค่
อยู่บนฮอแล้วครับ
แอบถามหน่อยยีราฟ
เย็ด
หนูเนี่ยอยู่บน
ครับ
สมองพี่มาบอกว่าจะไปไหน
ฮอ ไม่ได้น่ะ
ผมเหรออ๋อผม
อืม
จะย้ายไปแฟมพี่
อืมทิ้งกันเลยอย่างงี้ทิ้งกัน
อะไรนะพี่กูดว่ายน้ำหน
ไป
เลยี
ไป
ทิ้งกันเลยว่างั้น
ไปเป็นคนขับฮอที่นู่นนะพี่
ก็ก็
ก็บอก
เอาไปเป็นตำรวจ
ขับแล้วก็กลับมาได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามีช่วงดึกได้ไหมเราเราไปอยู่ช่วงดึกอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมหรือไม่ไหว
ต้องต้องต้องถามเขาดูอะ
โปบอกพี่กูดขับฮอตามม
เศร้าเลยเนี่ยโอ
ที่นู่นสงครามมั้นเยอะพี่ผมไปช่วยเขาที่นู่น
า
โอเคโอเคโอเคอ่ะตามนั้นตามนั้นตามนั้น
ไม่รู้เขาพาไปไหนไม่รู้
อืม
ไปบินเคสอุ้มพี่ไปป่ะ
อืมอืมอืม
น่าจะปลอดภัยมั้งคะคุณตำรวจขับอะ
อยากไปหรือเปล่า
ใจเย็น
ไม่รู้เลยเขาไปไหนไม่รู้
เชี่ยบินน่ากลัวด้วยรถเฉี่ยวมานี่ตายห่า เฮ้ยเฮ้ยพูดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
ๆคุณผู้หญิงโทษโทษที
แต่
เฮ้ยเฮ้ย
นะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
แต่ได้ไหม
อุ้ย
เฮ้ยคุณโซล่าหรือเปล่าเมื่อกี้
คุณผู้หญิงเนี่ยนะ ฮะ
คุณโซล่าหรือเปล่า
อุ้ย
ปลอดปลอดปลอดภัยครับ
เฮ้ย
อ
ปลอดภัย
ุ้ยแปลกนะ
ไปแล้วเหรอ
แปลกมากนะบินเลียดเลย
โซล่าแล้วเหรอโซล่า
โอเคครับ
บินเลียดเป็นปกติ
หลอกหลอกเรื่องอะไรโอนนี่หนูอยู่บนฟ้าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันแปลกๆว่ะ
โอนี่ยังว่างว่างอีกที่หนึ่งนะโอนี่ใช่ไหม
ใช่แต่โอนนี่อยู่กับพี่กู๊ดครับ
อ๋อปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
แล้วแล้วพี่กู๊ดก็งอนหนูแล้ว
หลายทีละหลายทีละดูทรงดูทรงแล้วหลายทีละ
อะไรดีอะไรดีนะ
อยู่กับพี่ตันแล้วก็พี่เนีย
หลายทีละหลายทีละอืม
อะไรดีนะ
หลายทีแล้วช่วงดึกเนี่ยกูเจอหลายทีแล้วนะอืม ครั้งที่แล้วกูเจอสิงโตเดี๋ยวลองถามสิงโตลองถามสิงโต ยังไงวะเนี่ยอืม
มีมีนั่งไหมครับ
โอ้โห
เมื่อกี้คือแบบเหงา
ไม่มีครับคันนี้ไม่มี
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปถึงยีราฟดึงสูงสูงนะแม่งเหงาของจริง
โอเคครับ
เหงาเลยเหรอ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
นี่เนี่ยเหงาจัดอะ
ได้หนูเดี๋ยวรีบส่งข้อความให้นะ
ดูเนี่ยดู รถจอดคันเดียวดู
โห
เหงาเหงาจริงเหงาจริงเนี่ย
ดูดิ ดูดิ มันมีหลายที่ด้วยที่เหงาอย่างเงี้ยจอดเลยจอดเลยยีราฟอ๋อ
เนี่ย เนี่ย หุย
โอ้โหแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เยโดเยโด เยโด
โอ้โห เนี่ยเหงาไหมล่ะ
เนี่ย
เมื่อกี้พี่ลงไปร้องเพลงให้คู่รักฟังแล้ว
ดูดิพี่ดูดิ
โหเหงาจริงเนี่ย
ดูดิอ่ะดูจากมุมเนี้ยอ่ะเหงาไหม
เออเหงาเหงาจริง
ดูดิ ไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะเหงา
ใช่
ดูดิ
เขาตกใจนะมาทีเดียวสองลำอย่างเงี้ย
เหงาเหงาจริงโห อ๋อ
เออมาทำอะไรอ่ะ
เรามาบินดูทุกคนทำงานแบบดูบรรยากาศ
บินดูทุกคนทำงาน
ใช่ ใครเขาโรยตัวเรามา สิงโตแซ่หลี <laughs> ไอหมูด้วยปะเนี่ยไอหมูทุกคนปะเนี่ยโรยตัวเฮ้ย แย่เปิดตัวรายการ โห
สวัสดีครับพี่โซล่า
นี่ดู
สวัสดีค่ะ
ไม่เหงาเหงาเหงาไม่ใช่ไม่เหงาหรอกเหงา
จีบ
เหงาไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่เนียพี่โต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักกูแล้วจบละ จบละเขารู้จักกู
เพิ่งรู้จักพี่เมื่อกี้
ซอครับเอ้ยหิวน้ำไหมครับซอ
พี่ซัด จีบไปเยอะเลยเมื่อกี้
อะไรนะ
ใครคือซอ
สวัสดีค่ะหมูแพนด้า
หมูแพนด้าเหรอ
ภรรยาของท่านสสไม่ใช่เหรอฮะ
ฮะ
พี่สาว
ท่านครับเอ่อ
ชื่อไอรีนครับ
ต้องรายงานผล
ครับผมว่า
แจ๊ะ
อ๋อครับท่าน
สวัสดีค่ะพี่ไอ
ครับท่าน ต้องต้องรายงานอะไรไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับ
โอเคครับท่าน
น้อง
ตรงนี้สังคมตรงนี้มันมันยังไงครับท่านก็คือเรื่องเรื่องราวของความที่เขาเหงาอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าสังคมมันยังไงฮะ
อ่าเดี๋ยวผม
เขาควรจะต้องมี ใครสักคนจริง ๆ แล้วไม่ควรจะมาทำคนเดียวถูกไหมฮะ
อืมใช่เดี๋ยวผมจะให้ท่านรองเขาลงมาดูพื้นที่นะฮะแต่เขาน่าจะไม่เหงาแล้วแต่ท่านรองขอเบอร์เขาไปด้วยนะเดี๋ยวท่านรองจัดการดูแลผมด้วยตัวนี้
สวัสดี หนู
ได้ครับได้ครับ
หมูแพนด้า
เอ่อ
เด็ก
อ๋อไม่ต้องขอครับผมผมมีเบอร์เขาอยู่แล้วครับ
อ๋อมีเบอร์อยู่แล้ว
ใช่กระเป๋าหนูเอามาทำงานนี่
ครับผม
ถ้าลองลองไปถามเขาดูว่าเขาจะทำคนเดียวไม่เหงา
ครับ
หนูใส่ของไว้พี่
อะไรนะฮะ
จะเอาอะไรบอกหนูได้เลย
อะอะไรนะครับอะไรครับท่าน
เขาไม่เหงาเลยครับทำงานคนเดียว
อ๋อได้ครับได้ครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหงาไหมฮะ
นิดนึงค่ะ
ไม่พี่ไม่ไม่พี่พี่พี่ให้น้องอย่างเดียวพี่ไม่เคยทำ
ได้เหรอไม่เสีย
เขาเน้นสอดส่องดูแลอยู่แล้ว
ถ้าเป็นคุณ
พี่แค่เป็น
เท่าไหร่ก็
อ่าเจ้าหน้าที่เราเราคือเจ้าหน้าที่เราต้องรู้ว่าเราคือเจ้าหน้าที่เข้าใจไหม
หนูหนูก็เป็นเจ้าหน้าที่ด้วย
เออ
ไม่ได้หมูต้องสมัครแล้วผ่านผ่านขั้นตอนก่อน เดี๋ยวกว่าจะได้ใส่
ท่านฮะ ผมโดนว่าว่าคีโมครับท่าน
เอาก็ทำให้เขาให้รู้ดิว่ามันจริง
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวส่ง
อังเข้าสมัครหรือยัง
อังเคิลสมัครไปแล้วแต่ว่า
โอ้
คุณยีราฟไม่อยู่ดิต้อง
ฮัลโหล
หาหาหาเวลาก่อน
ฮัลโหล
หมูแพนด้าขอสมัครเป็นอาสาสมัคร
แต่ต้องสร้างความสุขให้เขานะ เพราะเดี๋ยวเราจะไม่ได้มีผู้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 เหงาแค่นี้นะ มันจะมีผู้เหงาอีกก็คือ
เลยเหรอ
ผู้เหงาอยู่ที่คอปเปอร์อ่าปลายปลายผู้เหงาคอปเปอร์อยู่ปะวะ
โอเคโอเคโอเค
แต่เขาไม่ค่อยคุยนะคนนี้เขาพอดีเขาเขาเขา
ใช่เหรอ
อืม
พี่ขับ
หนูไปเปิดตลาดเองอังเคิล
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
มาเยี่ยมพี่โซลาครับไปก่อนนะคะ
เจอกันนะครับเจอกันครับ
เก้าครับเหงาเหงาเจ็ดเก้า
แข่งไหมลำนู้นนะแข่งไหม
เออ ไม่รู้จะอยู่ปะนะคนนั้น เขาชื่ออะไรนะยีราฟจำได้ปะ
ไม่ได้พี่
โซ
เขาชื่อโซล่าครับ
โซล่าค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงที่ขุดเหมือง
จำไม่ได้เหมือนกันพี่
เชี่ยน่ากลัวเนี่ยน่าอ่านแล้ว
เอาละเอาละต่อกันละอ่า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 สภาพใบพัดกระเด็นโดนโซล่าเรียบร้อย
ค่ะ
อืม
ตายตายกันหมด แย่
เนี่ยแล้วดูว่าเมืองเนี้ยมันก็คือ
เชี่ย
ใช่
สวยว่ะ
แม่อยากจะพาไปดูคู่รักด้วยแต่ว่าคู่รักน่าจะจบไปแล้วล่ะถ้ายังอยู่นะกลัวมึงแต่งงานเถอะ บอกว่านั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าบอกว่าเป็นพี่น้องนะ
เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องนะ
ใครชื่อ
ร้องเพลงให้ฟังสี่ห้าเพลงอ่ะ เอ้ยสองเพลงสามเพลง ชื่อไม่รู้ชื่อไม่บอกด้วย ถามว่าคุยอะไรกันอยู่
แต่ผู้ชายไม่บอก
ด้วย ชัมเมอร์ ชัมเมอร์ผู้ชายไม่บอกด้วยเออ ชัมเมอร์คือใครอะฮะ
น่าดิ
คือผู้หญิงอะ
โอเค
อืม ไม่รู้
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะเขาชามไม่ชามอะ
เออชามเธอชามเราชามเราเออทำเขาช่างแม่งอะ
เฮ้ยอยู่ปะเฮ้ยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอยู่ป่ะอยู่ป่ะอยู่เห็นไหมเห็นไหมโนเนียมุมสูงของมุมสูงที่เป็นไงโนเนียเห็นเห็นแล้วเป็นไงอ่ะอ่ะเห็นแล้วเป็นไงเป็นไงเห็นแล้วเป็นไง
เคว้งจัดเลย
เมื่อกี้คือมาแล้วรอบหนึ่งนะเป็นไงเคว้งสัสสัดดูมุมนี้ มุมนี้คือ
ปล่อยเขาทำงาน
คนเดียว
ปล่อยเขาทำงาน
เออปล่อยเขาทำงานดีกว่า
เราลงแบบไอ้นี่ดีกว่าพี่ตาเราลงแบบหน่วยคอมมานโดจู่โจม
ลงไม่ได้ลงไม่ได้คันนี้
เอาคันนี้ลงไม่ได้
ตามนี้ไม่ได้ โดดเลยพี่
ไม่แต่เขาก็ไม่ไม่ค่อยคุยนะจริงนะ
เนี่ยโดดเลยพี่
ไอ้สิงโตเข้าไป
เท่เลยโดดเลยเท่
ไม่เอาเท่เหี้ยตาย เย็ดแค่
เฮียถ้าลองถ้าลองถ้าลองลุยแล้วว่า
นู่นเนี่ยอัครมหาจีจีกูอย่างชอบเลยโปรโมทสัตว์
ที่กำลังทำงานนะฮะก็คือเราจะเข้ามาดูว่าติดขัดปัญหาตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวผมเชิญกับเชิญพบกับ ท่านสส โนเนียอัครมหาจีจีครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมคนคนคนปกติครับ
ขอแก้นะสสและภริยาฮะ
เอ่อคุณเอ่อคุณท่านฮะคุณท่านฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเรื่องมันราวเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้
คุณท่านเชิญด้านนี้ฮะ
เป็นเรื่องเกินไปเอาแค่ว่ามาเป็นมาช่วยมาช่วยคุณตำรวจมาช่วยดูว่ามีความสุขไหมอะไรอย่างนี้ดีกว่า นะ
ทำงานคนเดียว
กลัวเหงาไงฮะแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้งานเนาะพอไม่เหงา โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คุณคุณคนเดียวเลยเหรอไม่ไม่เหงาครับ
ไม่เหงาครับ
เห็นไหมตั้งแต่เมื่อกี้แรกเขาบอกว่าเขาบอกว่ามันมันน่าจะเพลินกว่านะทำคนเดียวไปเรื่อย
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
โอเคครับ
ถ่ายรูปเหรอครับเก็บไปที่ระลึกไหมครับ
ให้เขาทำงานไม่ได้
โอเค ปล่อยปล่อยปล่อยเขาทำงานดีกว่าไปพวกเรา
ไปแล้วครับเชิญครับ
ครับเจอกัน
อ่า
ลงพื้นที่ตรงไหนดี
ครับสส
จริงๆมันมีคู่รักอีกแต่ไม่รู้อยู่เปล่านะ
ใช่เหรอ
ก็คือคู่รักคู่รักโอ้โห
โอ้ถ้าอยู่ก็ไม่ใช่พี่น้องแล้วพี่ถ้าอยู่ก็ไม่ใช่พี่น้องนะ
ถ้ายังอยู่คือชั่วโมงแล้วอ่ะจีรัก
เออก็ไม่ใช่พี่น้องแล้วอ่ะ
แต่ก็ไม่น่าอยู่แต่ถ้าตรงนั้นไม่มีก็ไม่น่ามีใครแล้วป่ะเนี่ยความเป็นไปของเมืองดูสิดูโอ้โหยิ่งเหงานี่น่าเป็น เอ็ม วี เลยเนี่ยดูดิ
จริง
จริงๆเมื่อกี้เนี่ยคนนี้กับคนนั้นน่ะน่ะไปทำงานด้วยกันเถอะ
เอาเข้าไปอยู่ด้วยกันไหม
เออถ้ายังอยู่นะคู่นี้ถ้าคู่นี้ยังอยู่นะถ้าคู่นี้ยังอยู่นะไม่น่าอยู่แล้วล่ะมันมืดหรือว่าช่วงมืดเป็นช่วงของเขา
ไม่รู้
เขาทำอะไรกันตอนกลางคืน
ก็จับมือแหละยีราฟ
พี่น้องอันนี้ไม่น่าใช่พี่น้อง
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้
พี่โนเนียเคยพาใครไปนั่งริมทะเลไหมตอนกลางคืนนี้
เขานั่งเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะถ้าถ้านับรวมตรงนี้ก็ชั่วโมงหนึ่งอ่ะกูยังอยู่เดี๋ยวนะขอดูก่อน
ใช่เหรอ
มีแล้วหาดูรถแดงๆอ่ะถ้ารถแดงอยู่
แถวนี้เหรอริมเลอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เออโหไกลจัดบอกเลยแต่เขาบอกเป็นพี่น้องกันนะไม่ได้มีอะไรกันพี่น้องครับพี่น้อง
ปีกวิเวกเลยอ่ะ
พี่น้องไม่มีไม่มีทะเลาะอะไรแต่พอถามว่าคุยเรื่องอะไรกันก็ไม่มีไม่มีอะไรเขาบอกขอเป็นความลับ
อยู่อยู่อยู่
ไหนอ่ะ
โห my god อยู่อ่ะเจ็ดเค
อยู่
อยู่
เขาจีบกันหรือเปล่า
เออไม่ต้องลงหรอกไม่ต้องลงหรอก
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบขอคุยคุยได้คุยได้ไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
แล้วเรามากันเยอะขนาดเนี้ยต้องไปเหรอ
ไม่เอาเขินไม่ไป
นี่นี่หนูหนูไปแลกของมาแล้ว
ไหนอะแลกอะไรมาคะเฮ้ย
เชี่ยน่ารักว่านูเนียมันน่ารักแบบนี้วะ
ไม่ตุ๊กตาน่ารัก
อ๋อโทษ
เฮ้ยน่ารักจริง
พี่เอาไหม
ไม่เอาครับทำไม
ไม่เอาเหรอในตัวมีอังเปาเท่าไหร่อ่ะ
อืมไม่มีเลยไม่ได้เปิดเลย
ไม่ไม่ได้เปิดแสดงว่ามันมีไงมีเท่าไหร่
ก็มันไม่มีเลยเนี่ยในตัวเนี่ยให้ไอ้บิงซูไปแล้วตอนแรกมีอยู่ซองนึงแล้วก็ไม่ได้อะไร
เอาเหรอ
อืม
แล้วไม่ได้เปิดใช้เลยเหรอ
อืมไม่เอาหรอกมันนาน
หืม
ชอบไหมดูดิดูน่ารักเลยยูนิคอร์นอันนี้คือเขายูนิคอร์นไหนพี่ขอดูใกล้หน่อยสิมันคือเขายูนิคอร์นเหรออะไรอ่ะให้พี่ทำไม
ให้อังเปาไง
ฮะขอบคุณนะครับ
ฮัลโหลครับ ไกลโอนี่มันอยู่ตรงของส่วนไหนก็ไม่รู้อะ ไม่โอนี่ขับรถมาไม่น่าทันนะ
แล้วมึงซวยแล้วกูบอกเลยหมู
ใช่
ทำไม
มึงซวยแล้ว กูขึ้นคอก่อนกูไม่รู้นะ
ทำไมอะพี่
ต้องส่ง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พี่ตาเกิด
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวหนูส่งให้นะ
เหมือนเขาจะ
อะไรนะ
ผมเข้าใจพี่ครับ
เขาเขาเขาบินอีกแล้วโอนี่
เหมือนคุณผู้หญิงเขาคือแฟนพี่เหวงวะ
ใช่
นะอ้าว
ฮะ
เฮ้ยแต่เขานั่งกับ ใช่ป่ะ แต่เขานั่งกับคนนี้มา
ไม่รู้เลยครับ
ชั่วโมงกว่าแล้ว
ไปทัวร์
เอาเดี๋ยว
ทั่วเลยนะ
ไม่ใช่ไง
ใช่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่ามันก็คือเคคุยพี่น้องมันปกติ
ใช่
เออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวพี่ก็เคยนั่งคุยกันเนี่ยเป็นเป็นวันเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ จะไปนอนเลยไหม
จะนอนหรือยัง อุ๊ย หื
เย็ดโดกูคิดว่ากูตายย่า
เย็ดแค่
มาซ้อมไม้มาซ้อมไม้
ไอรีนไอรีนไอรีนง่วงแล้วเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับออนนี่ออนนี่เขาอยู่กับพี่กู๊ดน่ะ
ก็ปล่อยเขาไปสิ
ไม่อยู่พัทยาหรือเปล่าไปแซวไหม
แต่แต่แต่เขาอะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
คือเราก็ไม่ได้ว่าจะมีจุดนี่เราจะยังไงแชร์โลไปดิอ่ะแชร์โลไปตรงเนี้ยอ่ะอ่ะแชร์แชร์แชร์เลย มันแชร์ไม่ได้ เราไม่มีเป้าหมายเข้าใจไหม
ใช่
มันจะแชร์โลยังไง
เลยออนนี่
แล้วอีก
ตาใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โทษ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 
ใจเย็น
โทษโทษโทษ
ขับดาวพี่ตาขับดาวเราเพลิดเพลินเพลิดเพลินกันตรงนี้บรรยากาศนี้ โอเคบรรยากาศ
เพลินเพลินพี่เพลินเพลินอยู่แล้ว
โอเค
ขออีกครับยีราฟขอขอเจอผู้คนอีกสักหน่อยหนึ่งคนที่เขาอยู่คนเดียวตรงไหนอีกที่เขานะปูปูมีไหมปูปูปู
ไหม แต่แต่ไปเส้นนี้กัน
หรือจะบอกอนนี่บอกปูก็ได้นะ
ไปหาหมอทำไมพี่เป็นไร
บอกปูก็ได้นะ
ลงรถอ๋องอนแล้วกระโดดลงรถเหรอ โอเคแล้วเขาก็จะไม่งอนหนูถูกไหม
มันงอนทุกคนอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวค่อยไปหามันก็ได้
อยู่อยู่กันมานานรู้กันดี
โอเค
ใช่
อยู่กันมานานรู้กันดี
อืม
แค่นั้นเลย
ไม่ว่าจะไปตอนนี้หรือไปตอนไหนก็
ไม่
เอาตัวนั้นให้เรียบร้อยแล้วหาเป้าหมายหลักมาแล้วเดี๋ยวค่อยไป
งั้นอันนี้ให้พี่กุลนอนโรงพยาบาลก่อนให้น้ำเกลือเยอะๆเลยเดี๋ยวไปหา
อืม
เป็นเรื่องราวนะโทรศัพท์กูเข้าใครวะ อันนี้เบอร์ใครวะ
ไม่มีใครว่าดึกๆนี่มันเฮ้ยลืมบอกกูเนี่ย
สวัสดีครับพี่นวลเนีย
เออว่า
น้องสามารถจกปูนที่ตึกพี่ได้ไหม
ตอนนี้มันไม่รู้ว่ะมีใครจกหรือเปล่า ขึ้นไปกี่กอง
ถ้าสมมติไม่มีใครจกน้องสามารถจกได้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรบอกแล้วกันเดี๋ยวพี่โทรบอกแล้วกัน
เอาหัวมากครับ
ครับ
พี่ลืมบอกกูเนี่ย
ว่า
พี่เป่าหนึ่ง
ผมก็เป่าหนึ่งเหมือนกันหนึ่งสาม
พี่หนึ่งเลยอ่ะตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ไม่ค่อยชอบเลยระบบนี้ไม่ไม่ได้ถามกระเป๋าเลยอ่ะ
โอ้ยคนเดียวอีกแล้ว
มีใครจกปูนอยู่
คนเดียวเหรอ
มีคูม้านี่แต่ว่าเหมือนว่าตึกเราโดนจกอ่ะ
คุยเขาหน่อย
เออใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ไอ้ไอ้มายองมันโทรมาถามว่ามันจกได้ไหมตึกเกตอ่ะ
ไม่ถ้าถ้าสมมติว่าเนี่ยตอนนี้เราจะไปนอนอ่ะก็ปล่อยเขาจก
สวัสดีครับ
เออแล้วโทรบอกน้องให้มันจกเลยนะ
เออจกไปเถอะตอนคืนไม่เป็นไรหรอก
เยี่ยม
ตาย พี่กูตายเนี่ยเออตอนตอนนี้ไม่น่าจะไม่มีใครจกนะ ตอนนี้น่าจะไม่มีใครจกนะจกได้เลย
ได้ครับเออน้องน้องเอาเพื่อนไปจกด้วยอ่ะแต่เขาอยู่ Infinite อ่ะเอาไปจกได้ไหม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้
อะไรนะเขาอยู่ Infinite เหรอตอนนี้เออปล่อยตอนนี้มันน่าจะปล่อยน่าจะปล่อยเวลาแล้วเพราะว่า น่าจะไม่มีใครจกกันแล้วแหละ
ครับขอบคุณมากครับพี่นวลเนีย
โอเคโอเคว่ากัน
ทำไมกันเจ็บ อ๋อฟื้นแล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้วเนาะ เขาน่าจะไปนอนกันหมดแล้วแหละ ฮัลโหลไอเด็กขี้แค้น
พี่
ไอเด็กขี้แค้นจกปูนอยู่หรือเปล่า
นั่นไง เพิ่งได้เพิ่งได้กองเดียวเอง
อ่าจะอ่าแล้วจะตกจะตกจะจกไหมตึกตึกเคเอสอ่ะเพราะว่าเขาโทรมาขอ เขาโทรมาขอจก
ใครจกไปอ่ะ
เขาโทรมาขอจกอ่ะ
ไอ้อะพี่เขาจกไปแล้วไม่พวกหนูไม่ได้จก
อ่าคนอื่นพี่ไม่รู้เพราะว่ามายองมันเพิ่งมาขอว่าว่าเออขอจกได้ไหม มันโทรมาขออนุญาตพี่ก่อน
อ๋อมายองค่ะไม่รู้อ่ะพี่แต่หนูก็จกอยู่นะ
อืม
ใช่เมื่อกี้ไปดูที่ตึกบ้านเราแล้วมันไม่มีไง
อืมอืม มันน่าจะตอนคืนแล้วแล้วหนูจะเอาไงหนูหนูจะบอกให้พี่อันนี้ไหม ว่าหนูจะเอา
ปล่อยเลยก็ได้พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหาลูกเองก็ได้เพราะว่ามันมีแค่หนูไงคนอื่นเขาน่าจะไปหมดแล้วอ่ะ
โอเค โอเคครับ
ก็ปล่อยแล้วแล้วพี่นนเนียทำอะไรอ่ะ
พี่กำลังลงพื้นที่อยู่นะ
ลงพื้นที่คืออะไรอ่ะหลุดแล้วพี่เอ็กซ์หลุด
พี่เป็นสสนะ
ครับ
ครับโอเคลูก
ครับ
สู้ๆครับลุยงานต่อครับ
สส
สสมาแล้วฮะสมาแล้วครับ
สส
อันนี้สสครับ
สสฮะ
สวัสดีครับ ว้าว
สวัสดีครับท่านสสสวัสดีครับ
เรียกผมสจดีกว่าฮะสจจีจี
สจจีจีสวัสดีครับท่าน
สวัสดีฮะแล้วนี่มาทำอะไรคนเดียวครับเนี่ยตรงนี้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
ทำงานครับท่านพอดีเงินทองหายากครับท่าน
อ๋อนี่คือเงินเดือนไม่เพียงพอเหรอครับสำหรับนักข่าว
ใช่ครับท่านไม่พอกินเลยครับ
โอ้โหเราไปไปหญิงหรือเปล่า
อ่าไม่มีครับท่าน
อ่าทรงนี้น่าใช่นะ ไปหญิงแน่นอนเรามีคนที่ชอบใช่ไหม
ภาษีค่าน้ำมันก็ขึ้น
อ่าถ้าความจริงก็มีครับท่าน
เห็นไหมนี่แหละเราต้องแบ่งแยกแยะให้ออกนะ ส่วนไหนให้เขาส่วนไหนเก็บและส่วนไหนเราต้องใช้โอเคไหม
ใช่ครับเพราะว่าท่านท่านเคยทำมาก่อนครับท่านเคยทำมาก่อน
อะไรหรือเปล่า
เคยผิดพลาดในชีวิต
เราต้องแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน
เขาหมดไม่ใช่ไหม
กระเป๋าเราคือกระเป๋าเราเข้าใจไหม
บางบางเดือนไม่พอ
ครับเราจะไม่ยอมให้ผู้หญิงเอากระเป๋าเราไปใช้ได้ใช่ไหมครับท่าน
เขาเอาได้ไม่ใช่ปัญหา
เขาโดนยึดไปแล้วครับล่าสุดเขาโดนยึดไปแล้วฮะ
ไม่มี
ท่านไม่มีทรงเลยนะครับท่าน
ไปฮะเราคือการให้เกียรตินะครับอันนี้ผมพูดในโดยรวมนะฮะเราคือการให้เกียรติเขานะฮะ ครับผมถึงแม้เราจะไม่มีตังก็ตาม
ผมเข้าใจเลยครับท่านกระเป๋าผมเหลืออยู่ห้าพันบาทครับท่าน
โอเคผมเป็นกำลังใจให้นะนะตรงนี้
ไม่เอานะครับที่วันหลังผมมาบินฮอแล้วผมเจอท่านเก็บอยู่คนเดียวไม่เอานะครับท่าน ท่านไม่เอานะปกติท่านทำตัวไหนฮะท่านกับคุณสิงโตเนี่ยไม่เอานะถ้าวนๆมาแล้วผมเจอนี่หาเลยนะฮะ ดึกๆแล้วผมวนมาปั๊บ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 ลงมาอ้าวเจอท่านเจอเจอท่านเก็บข้าวอยู่ไม่เอานะฮะ
ต้องเรียนว่าแบบนี้ครับคือตัวผมเองเนี่ยเอ่อไม่ได้มีปัญหาในเรื่องส่วนนี้คือผมต้องมาคุ้มครองท่าน
ใช่ครับ
คือท่าน
แป๊บนึงนะฮะ
ต้องปรับตัว
ผมผมขออนุญาตถามก่อนนะตรงตรงนี้ตรงนี้เราจะแบ่งแยกกระเป๋ากันไหมครับ คุณผู้หญิงฮะ
ฮะ
เราจะแบ่งแยกกระเป๋าไหมครับหรือกระเป๋าเดียวครับผม
กระเป๋าอยู่ที่หนู หนูถือกระเป๋าให้
น่ะ
ฉี่ใส่มะละกอแป๊บนึง
รบกวนท่านสจโปร่งใสด้วยครับ
อะไรนะฮะครับผมว่า
รบกวนท่านสจโปร่งใสด้วยครับ
อ๋อคนนี้โปร่งใสนะแต่ไม่โปร่งแสงครับคนนี้
ตลอดผมต้องถามคนนี้ครับว่าเขาจะอยู่ในกระเป๋าเดียวกันหรือเปล่าหรือจะแยกกระเป๋าครับผมสอบถามฮะ
อืม
ฮัลโหลครับ
ครับ
กระเป๋าเดียวหรือว่าแยกกระเป๋าครับ
อืมคิดก่อนนะครับ
เอ่อโทษทีฮะเขาขอคิดก่อนครับ
ได้เลยครับ
ครับผม
โอเคครับท่านสจ
ครับผม
ครับผม
ครับเราต้อง
ผมเข้าใจท่านครับ
ครับผมโอเคแล้วลูกผู้ชายพวกเดียวกันไหมเฮ้ย
ได้เลยครับท่าน
ส่วนลูกนะลูกก็อีกกระเป๋าหนึ่งโอเคลูกป้า
เอ่
กระเป๋าใหญ่
เมื่อไหร่ผมจะมีบ้างครับท่าน
คุณต้องหานะฮะตัวนี้ เหมือนเอ๊ะเหมือนเขาจะมีคำตอบอ๋อไม่ใช่เขาให้มะละกอ
อ๋อขอบคุณครับ
ตรงนี้
มีคำตอบไหมครับนายหญิง
ไม่ดูนะ
ท่านหญิงครับมีคำมีคำตอบไหมครับ
โอเค
ได้ครับท่านสจขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
เมื่อกี้เหรอ
เอ่อจะเป็นกระเป๋าเดียวหรือแยกกระเป๋าฮะ
ขอให้สักวันหนึ่งของท่านสจเนี่ยเป็นกระเป๋าเดียวกันนะครับ
อืมก็ดีนะ
หรือว่ามันไม่ดี
กระเป๋าเดียว
หรือว่าไม่ดี
โอเคกระเป๋าเดียว
ท่านครับ
กูกินแกบ
กระเป๋าเดียวรวมที่หนู
กระเป๋าเดียวครับผมตามนั้นฮะ
ได้ครับท่าน
กิน
มะละกอ
ขอให้ท่านโชคดีครับ
ไม่น่าหันเรื่องเข้าตัวเลยท่านเอ้ย
กระเป๋าเดียวครับโอเคตามนั้นฮะกระเป๋าเดียวตอนนี้ข้าวได้กินสามจานฮะเล่น story ไม่ได้โอเคน้ำมันก็ต้องขอเติมโอเคครับตามนี้โอเคเอาไปไปกันดีกว่าเราเคลื่อนพลดีกว่าก่อนที่คุณ
ท่านครับท่านครับ
จะหมดเนื้อหมด ตัวมากกว่านี้
ผมผมมีคำพูดจะพูดกับท่านครับ
ครับ
อาร์ ไอ พี ครับท่าน
จบกันนี้มหาเศรษฐี
โชคดีครับท่าน
จบเลยขอบคุณครับผมขอบคุณน้ำใจเจ้ายิ่งนะหัวอกเดียวกัน
กันนะ
ขอให้เจ้า
หัวอกเดียวกัน
สู้ต่อไปโอเค
ได้ครับ
ครับผมเจอกัน
ถึงแม้เงินเราจะเหลือ ห้าพัน บาทก็ตาม
เคยไปดูจริงๆนะครับ
ไม่เหงานะทำงานดี
ๆเจอกันนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮอเครื่องหนึ่งขึ้นแล้วเครื่องหนึ่งขึ้นแล้ว
ไม่เดมึงจะพูดไม่เดไม่เดเครื่องบินตก
เงียบหมดเลยอ่ะ
จริงข้าวก็เงียบปกติโจอยู่โจไปไหนวะอ๋อก็เงียบเลยนะตีสี่แล้วก็เงียบแบบธรรมดา
อืม
ใช่
ลำนู้นเขาอยากดูไก่
มันคือไข่
ไก่พี่ไก่ไข่
กูเถียงกับมึงหลายรอบ
ผสมกัน
ตั้งแต่กูมาดูรอบแรกวันนั้นอลินจำได้ไหมที่พี่ส่งให้ดู
จำได้
เนี่ยมันคือไข่
เอ้ยมีมีฮอใครมาฮอใครมาข้างหลังอะเห็นปะนู่นนู่นไปดูไหม
ฮะ
ลาเปลี่ยนฮอลำหนึ่งข้างหลัง
อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะ
อ๋อรู้แล้วตีกลับเลยตีกลับเลยตีกลับเลย
พอจะรู้แล้วนะ
รู้เลยรู้เลยอันตรายนะ
ยูเทิร์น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 
อย่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่าโทรมาด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์นไปดูไข่ไปดูไข่ไปดูไข่
ครับ
แปลกนะ
อะไรนะออนนี่
ตรงนี้ถ้าเรายังอยู่ติดตามนะมีตายหมู่นะ
อ๋อเห็นแล้ว
ดูดีๆนะบอกเลยนะ
เขาตามมาเขาตามมา
หลอกหลอกล่อ
เห็นแล้ว
ยีราฟใช้ใช้วิธีหลอกล่อขับพอเขาตามปั๊บหลอกหลอกแล้วเหินขึ้นให้เขาชนไอ้นี่ไปทำแบบนี้
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงไก่
ไก่ไก่ว้าว
ไก่กระดองกระดอง
ไปไหนก็ไม่รู้
ไก่กระดอง
แข็งหน่อยกระดองกระดอง
ไก่กระดองคือไก่กระดองอู้ได้เห็นแล้วไก่ชิดจัดๆเลยไก่กระดอง
ไก่กระดอง
ไก่กระดอง
ไปไหนแล้วอีกคันนึงอะ
อยู่ข้างหลังครับ
ไอ้คันนี้อย่าเพิ่งให้เข้ามาใกล้นะไม่งั้นชิบหายหมดนะกูบอกเลยนะ
เขามาเขาพามาทัวร์
อ๋อ
หมูหมูแพนด้าก็มา
ไอ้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 
อีกคันก็จะสวีทสวีทสวีท
มันคือไข่เว้ยพี่โตมันคือกระโปง
เออมันคือกระโปงใช่
ไก่
กระโปง
ไก่พี่
ไอ้เหี้ยตายกันก็กระโปง
เนี่ยอยู่อยู่ยังอยู่ค่ะ
อันนี้ผมบอกให้นะครับอันนี้ไม่ใช่ลำไยกะโหลกนะครับอันนี้กระโปงอาตมานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่กะโหลกหรือเปล่า
ดูสิ
เฮ้ยมันมีศพด้วยนะยีราฟพาไปดูศพด้วย
ศพที่ไหน
ศพที่ถ้ำไงถ้ำแถวเนี้ย
อ๋อหัวเขาควายนะ
เออ
ใช่ตำรวจอยู่นี่ครับ
เฮ้ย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 เกินไปนี่เกินไปยีราฟเกินไปเดี๋ยวบึ้ม
หมอสี่นะ
ยากนะเออนะ
ตรงนี้เอาไว้ก่อนหมอสี่นะ
ไม่แปลกไม่แปลกอนนี่
ทำไมไหนไหนโอนนี่ว่าไงเอ้าควันขึ้นเอาละเอาละ
อันนี้จำ
ไม่ได้
พี่พี่ซ่อมทันนะดึงหัวขึ้นไว้พี่ซ่อมทันนะพี่ซ่อมระหว่างนี้ได้เลยเอาไหมเอาไงเอาไง
ไม่ได้ไม่ได้หาที่โล่งหาที่โล่งหาที่โล่งหรือไม่ก็น้ำ
เอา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 
ค่อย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 ยีราฟยีราฟไอ้เหี้ยยีราฟ
ไม่รู้ว่า
และนี่
สุดยอดสุดยอดไม่ได้สุดยอดโอ้โห พังแน่วะ
ตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ย อยู่ๆก็พัง ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็พัง มีคนรอบทำร้ายมีคนรอบทำร้ายสอสอไอ้สัส ไอ้เหี้ย เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว ใครมาลอบทำร้ายวะ ใครมาลอบทำร้าย มีคนลอบทำร้าย
เกิดอะไรขึ้นป๊าป๊า
มีคนลอบทำร้าย มีคนยิงจู่โจม
แน่นอนต้องมีใครหวังหวังชีวิตของสอสอแน่นอน
พี่เอง อ๋อเนี่ย
เด้งหน่อยเด้งหน่อยไม่พบผู้มีชีวิตตรงนี้เด้งหน่อยได้ยีราฟเด้งหน่อย
นี่นี่นี่พี่ละ
มันมันเด้งไม่ได้
ยีราฟเอ้ยยีราฟ
ไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
อยู่ควันก็ขึ้น
เออ ผมขอสอบถามนะครับอันนี้คุณสสทะเลาะกันเรื่องกระเป๋าตังค์เหรอฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มีการผลักกันลงมาหรือเปล่า
ไม่อันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องถามท่านหญิงเอ่อคุณผู้หญิงฮะอันนี้ทะเลาะเรื่องกระเป๋าตังค์เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อครับโอเคโอเคเรื่องเรื่องกระเป๋าตังค์แบ่งกันไม่ลงตัว
เรื่องกระเป๋าตังค์
อ่ะชิปพายละคอนเทนต์กว่ากลับยังไงครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไปเบิกรถดิเราไปเบิกรถไปเบิกรถเราไปเบิกรถ
ตรงนี้มีสอนออยู่ฮะตรงนี้มีสอนอ
โอเคครับ
มดเข้าเครื่องหรือเปล่า
เอาแล้วไอ้เหี้ยภาพคุณตาวันนั้นกูก็อย่างนี้
มดเข้าเครื่องหรือพี่
อย่างชอบ